สวัสดีค่ะ เด็กๆวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบชีตนะคะ เอกสารฉบับนี้มานะลูกนะ เอกสารฉบับนี้ ให้นักเรียนหยิบมานะคะ แล้วก็ให้นักเรียนดึงใบหลังนะคะ ดึงใบข้างหลังออกมานะคะ ที่เป็นฉบับนี้ นะคะ เมื่อดึงมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดตามรอยประเลยค่ะนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ใช้กรรไกรตัดตามรอยประนี้ได้เลยนะคะ ด้านข้างข้างที่1และข้างที่2นะคะ ตัดออกสองข้างนะคะ เข้าใจไหมคะ ให้ตัดนะคะ ออกเลยนะคะ ข้างๆ ตัดขอบออกสองข้างก่อนนะคะ ตัดขอบออกเสร็จแล้ว ให้นักเรียนพับค่ะ พับ นะคะ พับตามเส้นเลยนะคะ พับตามเส้นนะคะ ก็จะได้ แบบนี้ นะคะ พับตามเส้น นะคะ อันนี้นะคะก็พับ ที่1นะคะ ต่อไปค่ะ พับที่2พับที่2แล้วก็พับที่3นะคะ พับตามรอยเส้นนะคะ พับตามเส้นเลย พับเสร็จแล้วให้กางออก นะคะ กางออก นะคะ พับแล้วนะคะ เอาใหม่ พับ นะคะ พับ แล้วก็พับ นะคะ พับตามเส้นเลย แล้วกางออกนะคะ กางออกเสร็จแล้วทำยังไงต่อ ให้รอบที่แล้วเราพับครึ่งนี้ได้ไหมคะ ครั้งนี้ก็เราจะให้พับ นะคะ ตามเส้นตามครึ่งแนวนอนค่ะ เอาใหม่ นะคะ ให้พับ ตามนี้ค่ะ นี่นะคะ ให้พับเป็นแนวนี้นะคะ ได้หรือยังคะ จากอย่างนี้นะคะ เราก็พับ ครึ่งค่ะ นะคะ พับครึ่ง พับครึ่งเสร็จแล้วเห็นรอยประไหมคะ เห็นรอยประไหมลูก รอยประนี่นะคะ รอยประมีแค่แถบเดียวใช่ไหมคะ รอยประแถบเดียวนะคะ ให้ใช้กรรไกรค่ะ ตัดนะคะ แค่นี้ค่ะ ตัดอย่างนี้นะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัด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 นะคะ แค่ขอบนี้เองนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ ได้ยังเอ่ย นะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ตัดแค่นี้นะคะ ตัดเสร็จแล้วกางออกค่ะ นะคะ มันจะเป็นรูตรงกลางใช่ไหมคะ เอ๊ะจ๊ะเอ๋ ตัดไปแล้วนะคะ เป็นรูตรงกลางนะคะ แค่นี้นะคะให้เด็กๆพับ ครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ เหมือนครั้งแรก นะคะ แล้ว ดูนะคะ เป็นแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็ หดมือเข้ามานะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้กางออกค่ะ ให้กางออก ให้กางมันออกอย่างนี้นะคะ ช่วยเอามือช่วย นะคะ เห็นไหมคะ จ๊ะเอ๋ค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ชนเลยค่ะ ชนแบบนี้นะ ชนไหม ชนแล้วก็รวบเลยค่ะ โอเค แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะ นะคะ พอเราตัดแล้วใช่ไหมคะ ตัดตรงกลางนะคะ ตัดตรงกลางแบบนี้นะ เราก็พับครึ่งตามแนวนอน นะคะ ดัน กระดาษเข้ามานะคะ นะคะ ดันนี่ค่ะ ดัน ยืดหดยืดหดนะคะ ดันให้มันเป็นรูแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ชน ให้ชนเลย ชนปุ๊บ มันก็รวบเลยนี่ ฟึบ นะคะ ก็จะได้ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระฉายาลักษณ์นะคะ ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ ใช่ไหมเอ่ย เราจะดูว่าเราทำถูกหรือเปล่านะคะเปิดได้ เปิดค่ะ หน้าที่2ไหมคะ หน้าที่3นะคะ หน้าที่ 4 เห็นไหมคะ หน้าที่5หน้าที่6 หน้า7และ หน้าหลังก็คือหน้า8นะคะ โอเคไหมเอ่ย นะคะ แล้วเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสี ทั้งหมดเลยนะคะ อาจจะกางออกก็ได้ค่ะ ระบายสีง่ายๆนะคะ หรือจะระบายสีก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะลูกนะ อีกรอบหนึ่งพับครึ่งค่ะ พับครึ่งตามแนวนอนนะคะ แล้วก็กางนะคะ ให้มันเป็นรูๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ รวบ นะคะ ก็จะได้เป็นสมุดเล่มเล็ก นะคะ ชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ เสร็จแล้วน้องถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปกับชิ้นงานของตัวเอง อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ถ่ายรูปกับชิ้นงานของตัวเองแล้วก็ส่งให้คุณครูนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ